สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะคะพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำทุกวันในเวลาเดียวกันนี้อีกเช่นเคยนะคะประเด็นถอดสลักในคืนนี้ค่ะเราจะนำคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศมาติดตามเรื่องราวสบายๆแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ดีเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีกันนะคะซึ่งต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้ที่จังหวัดกาญจนบุรีนั้นกำลังจะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่เป็นประจำทุกปีสำหรับงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดนะคะซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมาร่วมเชิญชวนให้คุณผู้ชมนั้นได้ไปผ่อนคลายกับสถานการณ์ต่างๆในช่วงเวลานี้นะคะซึ่งก็จะจัดกันยาวนาน10วันตั้งแต่วันที่6ถึงวันที่15ธันวาคมนี้ค่ะขอต้อนรับค่ะแขกรับเชิญของเราในคืนนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะท่านกาจพลแก้วประพานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโอครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านครับ
ค่ะ ใช่ค่ะในช่วงเวลานี้นะคะคุณผู้ชมเองสามารถที่จะมีส่วนร่วมกับรายการด้วยการกดโทรศัพท์มาแสดงความคิดเห็นหรือว่าสอบถามรายละเอียดของการจัดงานได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะก่อนที่เราจะไปทราบถึงรายละเอียดของการจัดงานซึ่งต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีของชาวกาญจนบุรีในทุกๆปีเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจจริงๆเนี่ยนะคะอยากจะให้ท่านรองผู้ว่าเองได้บอกถึงความเป็นจังหวัดกาญจนบุรีสักนิดหนึ่งก่อนค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรี ครับ ครับ ครับขอบคุณคุณโอครับจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องที่ชมรายการอยู่ทางบ้านนะรู้จักภาพลักษณ์ของจังหวัดดีใน เชิงของการท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าพื้นที่ 12 ล้านไร่ของจังหวัดเราซึ่งใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศนะครับ3 ใน 5 ของเราเป็นเขตป่าไม้เขตเชิงอนุรักษ์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เต็มไปด้วยภูเขาต้นน้ำลำธารน้ำตกอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นจังหวัดของเราเนี่ยได้รับขึ้นชื่อว่าเป็น สวรรค์ของนักท่องเที่ยวนะครับหรือสวรรค์ตะวันตกนะครับมีผืนป่าขนาดใหญ่ทำให้นักท่องเที่ยวนิยมมาท่องเที่ยวอย่างไรก็ตามครับจังหวัดกาญจนบุรีไม่ได้มีเรื่องท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรายังมีเรื่องของวัฒนธรรมซึ่งมีชนเผ่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นมอญกะเหรี่ยงไทยอะไรต่างๆซึ่งเขารักษาประเพณีวัฒนธรรมซึ่งเราสามารถเลือกเที่ยวได้หลายรูปแบบ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับจังหวัดกาญจนบุรีของเราเนี่ยนะครับซึ่งเป็นจังหวัดหน้าด่าน ทางด้านทิศตะวันตกของประเทศนะครับ
ค่ะ
ในความเป็นหน้าด่านเนี่ยเราก็มีเหตุการณ์ในเรื่องของการรับศึกสงครามมาโดยตลอด
อืมค่ะ
ตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ดีนะครับต้นกรุงรัตนโกสินทร์สงครามเก้าทัพสมัยเด็กๆที่เราได้เรียนหนังสือกันก็ดีนะครับจนมาทั้งถึงสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งเป็นเหตุการณ์ใหญ่แล้วก็ชาวโลกรู้จักดีนะครับภาพลักษณ์ของ
ค่ะ
สะพานข้ามแม่น้ำแควซึ่งเป็นภาพที่อยู่ในความทรงจำของ ชาวโลกแล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยจะรู้จักสะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นอย่างดีครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะปี
ค่ะ ค่ะ
ชาวกาญจนบุรีก็จงใช้จุดนี้เป็นจุดที่โชว์นะครับในเรื่องของการเชื่อมโยงไปสู่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับในการใช้เป็นตัวนำในเรื่องของการที่จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวได้ไปเยี่ยมเยียนเมืองกาญในแต่ละปีครับ
ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะในส่วนของประวัติศาสตร์ความเป็นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยสงครามโลกครั้งที่2กับสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยเราเชื่อกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าใครเรียนประวัติศาสตร์
ครับ
ก็จะทราบถึงความเป็นมาด้วย
ครับ
แล้วนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะคะที่ก็น่าจะเป็นที่มาที่ไปของการจัดงานในครั้งนี้ซึ่งจุดประสงค์ของการจัดงานจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นมาจากส่วนไหนคะ
ก็คือตัวสะพานแม่น้ำแควเนี่ยแหละครับก็ เราเห็นว่าเป็นจุด ที่นักท่องเที่ยวนิยมนะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยเกิดจากการที่กองทัพ ญี่ปุ่นนะครับของสมเด็จพระจักรพรรดิเนี่ยซึ่งมีความประสงค์เนี่ยจะยกทัพผ่านไปทาง
ค่ะ
ด้านทิศตะวันตกของประเทศไทยนะครับก็เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับก็มันอุปสรรคที่สำคัญอันหนึ่งก็คือแม่น้ำนะครับ
อืมค่ะ
กองทัพของพระมหาจักรพรรดิเนี่ยก็ต้องการยกพลไปทางซีกภาคตะวันตกนะครับ
ค่ะ
ก็จำเป็นโดยการสมัยนั้นเนี่ยการลำเลียงที่ดีที่สุดนะครับในการเรื่องขนยุทโธปกรณ์ต่างๆก็ด้วยทางรถไฟเพราะฉะนั้นสะพานข้ามทางรถไฟเนี่ยก็
ค่ะ
จะเป็นจุดหนึ่งซึ่งเป็น ต้องไปให้ได้นะครับในนี้ก็กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ได้เกณฑ์ทหารพันธมิตรมานับหมื่นคนนะครับมาสร้างสะพานอันเนี้ยนะครับเพื่อให้สามารถ
ค่ะ
ขนกองทัพลำเลียงยุทโธปกรณ์ไปได้นะครับแต่นึกถึงภาพตรงนั้นครับคุณโอครับสมัยก่อนมันเป็นเขตป่าเขา
อื
มัน
ม
โรคภัยชุกชุมนะครับอากาศอบอ้าวเฉลยศึกพันธมิตรซึ่งเขาเป็นชาวตะวันตกบ้างออสเตรเลียบ้างเนี่ยเขาอาจจะภูมิในเรื่องนี้ก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ เป็นหมื่นๆคนนะคะในสมัยนั้น
ก็เป็นนับหมื่นคนครับ
อ๋อค่ะ
ก็มา ต้องมาจบชีวิตที่นี่ในเรื่องของการสร้างสะพานอันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ
ในเรื่องของสงครามเองก็ดีหรือในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บกับ ผลพวงที่ได้รับจากการสร้าง
ค่ะ
ตอนนี้ชาวจังหวัดกาญจนบุรีเองเนี่ยเห็นภาพอย่างนี้นะครับก็เราอยากจะท้อนให้เห็นถึงความโหดร้าย ของสงคราม
ค่ะ
ความ อะไรครับโศกเศร้านะครับเราไม่อยากให้เราอยากให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์
อืม
ของการเด็กรุ่นใหม่ให้เห็นถึงความเลวร้ายแล้วก็ไม่อยากเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับพูดกันง่ายๆเพราะฉะนั้นในเมื่อสะพานข้ามแม่น้ำแควมันเป็นจุดประกายในเรื่องของประวัติศาสตร์นักท่องเที่ยวรู้จักกันทั่วโลกนะครับเราเองก็ต้องการให้เห็นถึงความโหดร้ายของสงครามเพื่อตระหนักว่า
ค่ะ
สงครามเนี่ยมันไม่ดีนะ
มีแต่ความสูญเสียแล้วก็ความเศร้าโศกนะคะค่ะ
มีแต่ความสูญเสีย นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยใช้ งานนี้มาเป็นเครื่องจำลองเหตุการณ์ไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวแล้วก็ให้เห็นถึงภาพของการ
ค่ะ
ระทึกของสงครามเหตุการณ์ต่างๆนะครับ
อืมนะคะ
เพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปสู่ชาวกาญจนบุรี ได้รู้จักกันในเมืองกาญด้วยครับ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ท่านรองผู้ว่าได้บอกถึงความหลากหลายทางด้านของวัฒนธรรมความหลากหลายทางด้านสถานที่ท่องเที่ยวรวมไปถึงความหลากหลายทางด้านประวัติศาสตร์แต่ว่าตรงนี้แหละจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะน่าจะเป็นอีกหนึ่งวัตถุประสงค์ในการที่จะโปรโมทหรือว่าทำให้ประชาชนทั้งคนไทยเองแล้วก็ชาวต่างชาติได้รู้จักจังหวัดกาญจนบุรีได้ดีขึ้น
ครับ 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 ครับ
เราก็เลยเอาเรื่องราวของสะพานข้ามแม่น้ำแควตรงนี้แหละมาชูเป็นจุดเด่นถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ทีนี้หลายคนคงจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะเราก็จัดงานกันขึ้นทุกปีแต่ว่าความพิเศษของปีนี้มันจะมีความแตกต่างมากกว่าปีอื่นๆหรือว่าปีก่อนหน้านี้ยังไงบ้างคะ
ครับผมขออนุญาตเริ่มต้นด้วยวัตถุประสงค์การจัดงานปีนี้ก่อนนะครับอันวัตถุประสงค์ข้อแรกเนี่ยคงจะเหมือนกันกับทุกปีคือเราต้องการที่จะให้
ค่ะ
โปรโมทนะครับการท่องเที่ยวของวงการโดยใช้สะพานเป็นตัวนำแล้วก็เชื่อมโยงไปหาแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอย่างที่ผมเรียนคุณโอในตอนต้นรายการว่าเรามีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกเพศทุกวัยทุกท่องเที่ยวได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งประการที่2ก็ผู้ประกอบการ ด้านอื่นนะครับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวเองผู้ขาย OTOP SME นะครับและชาวบ้านเนี่ยได้รับ ฐานะได้มีรายได้จากผลพวงอันนี้คือเกิดขึ้นครับแล้วก็สำหรับวัตถุประสงค์ของปีนี้ที่เพิ่มขึ้นมาคือเราอยากจะสะท้อนภาพให้เห็นถึงความพร้อมของชาวเมืองกาญที่จะรับรองรับต่อสถานภาพในการที่จะเตรียมการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็3วัตถุประสงค์เนี่ยและถามว่าปีนี้เนี่ยจะแตกต่างกับปีที่แล้วอย่างใดหรือมันดีขึ้น
ยังไงค่ะ
การจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดประจำปีเนี่ยนะครับเรามีการพัฒนามาเป็นลำดับทุกปีนะครับปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นการจัดงานมีงานแสงเสียงในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควครับก็ได้รับความชื่นชมจากผู้ที่เข้าชมนะครับถ้าใครได้ไปดูก็คงจะกล่าวขวัญถึงการเมื่อปีที่แล้วนะครับเราได้เชิญทีมงานของบริษัทที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดงานแสงเสียงในเรื่องการสงครามนะครับบริษัทวิชา
ค่ะ อืม
โปรดักชั่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาดำเนินการจัดงานนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ปีนี้นะครับปีที่แล้วเป็นตอนเรื่อง แหกค่ายนรกนะครับแหกค่ายมนุษย์ยู
ค่ะจะปีนี้
ของจังหวัด ปีนี้เรามีธีมใหม่ซึ่งอยากจะให้เห็นถึงภาพของการจัดงานที่ นุ่มนวลขึ้นแต่ว่ายังมีความระทึกเร้าใจเหมือนเดิมนะครับอยากให้เห็นมิตรภาพของคนไทยจิตใจของคนไทยที่ดีงามเนี่ยสะท้อนต่อชาวเฉลยศึกนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ
เราก็ปีนี้เราตั้งชื่องานว่ามิตรภาพกลางไฟสงครามครับเพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องก็แปลกออกไปถึงใครได้ชมปีที่แล้วนะครับแล้วประทับใจแล้วก็บอกโอ้มันคงซ้ำๆกัน
อ๋อ ค่ะ อา
ขอเรียนคุณโอว่าไม่ซ้ำหรอกครับปีนี้เราเปลี่ยนแนวเปลี่ยน
ค่ะ
โอเปลี่ยนบทให้เกิดความเร้าใจอีกแนวหนึ่งครับท่านคุณโอครับ
ค่ะ นะคะซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้มีโอกาสไปเที่ยวชมงานนี้นะคะใน10วันนี้ก็จะได้มีโอกาสสัมผัสถึงบรรยากาศแสงสีเสียงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการจริงๆนะคะทีนี้ในส่วนของการเดินทางค่ะท่านรองผู้ว่าคะเราได้มีการเตรียมรับมือกับจำนวนนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติตอนนี้นี่การเตรียมงานไปถึงไหนแล้วคะ
ครับ คือตามเตรียมงานเนี่ยนะครับสมบูรณ์ 100% แล้วครับเราจังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ค่ะ
ผมกราบเรียนเป็นเรื่องๆแล้วกันนะครับในเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะครับซึ่งเรามีเตรียมความพร้อมอยู่แล้วแล้วก็มีความ คุ้นเคยกับการต้อนรับนักท่องเที่ยวดีอยู่แล้วนะครับเราก็ยังได้รับความร่วมมือจากจังหวัดทหารบกกาญจนบุรี
ค่ะ
นะครับซึ่ง ท่านก็ได้เข้ามาร่วมในการ รักษาความสงบเรียบร้อยด้วยนะครับกองพลทหารราบที่9ครับกองพลทหารราบที่9ซึ่งท่านก็ให้ความร่วมมือด้วยดีทุกปีรวมถึงอปพลในฝ่ายท้องถิ่นเองนะครับผมก็เรียนยืนยันแทนท่านผู้ว่าการจังหวัดได้เลยครับว่าในเรื่องความปลอดภัยในเรื่องของการอำนวยความสะดวกเนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมแล้วที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะไปชมงานสะพานข้ามแม่น้ำแควครับ
ค่ะนะคะซึ่งแน่นอนว่าความปลอดภัยก็ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนก็ได้มีการผสานมือร่วมแรงร่วมใจกันด้วย
ครับ
นะคะทีนี้กลับมาอีกสักนิดหนึ่งค่ะในส่วนของบรรยากาศงานแสงสีเสียงนี่นะคะซึ่งแน่นอนว่าเราเองก็จะต้องมีการจัดการในเรื่องราวของข้อมูล
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงสถานที่ต่างๆในการรองรับพี่น้องประชาชนแต่บรรยากาศที่เราจะได้เพิ่มก็คือเหมือนประหนึ่งว่าเราเข้าไปอยู่ในบรรยากาศนั้นจริงๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเราจะได้เห็นเหตุการณ์นอกจากภายในเนื้อหาเพียง50นาทีของงานแสงสีเสียงเนี่ย
ค่ะ
นะครับเราจะได้รู้เห็นถึงประวัติศาสตร์ในภาพรวมๆอย่างที่กับผมได้เรียนตั้งแต่ต้นว่า
ค่ะ
ความรุนแรงของสงครามเป็นยังไงน้ำใจของคนเมืองกาญซึ่งเป็นอุปนิสัยของคนไทยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีความเมตตากรุณาต่อผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับถึงแม้ว่าตัวเองจะได้รับอันตรายอย่างไร ก็ไม่เป็นไรก็แอบช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากอันนี้ก็เป็น ความมีน้ำใจของคนไทยโดยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ก็ กลางนะครับมิตรภาพกลางไฟสงครามคราวนี้นะครับครับ
นี่ นะคะเอาละค่ะรายละเอียดนะคะของการจัดงานยังไม่หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านรองผู้ราชการจังหวัดกาญจนบุรีกันต่อนะคะคุณผู้ชมสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน เงินฝากคุ้มครองชีวิตแบบออมสินเพิ่มพูน 10/1 ผลตอบแทนสูงลดหย่อนภาษีได้ โทร 1115